ความคืบหน้าล่าสุด คดีน้องชมพู่ โพสต์ล่าสุด สาวิตรี หลังลุงพลได้ค่าจ้างเป็นล้าน ล่าสุดแม่ชมพู่ได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วหลังลุงพลได้ดีจนรับเงินกันเป็นล้านๆโดยได้ระบุข้อความว่า จากคดีการตายของน้องชมพู่เอาไปเอามาบางคนดังค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยว่าหลังโพสต์ไปนั้นก็มีชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ก็แม่ไม่ใช่หรอทำให้เขาดัง ปั้นได้ดังเร็วมากไม่อยากจะเชื่อแต่ก็เป็นไปแล้วค่ะสาวิตรี เรียกว่าโคตรของโคตรสันดานเลยว่ะ ขอให้ตกนรกเร็วๆ ทั้งใส่ร้ายทั้งอิจฉา เพราะปากส้นเท้าของคุณไง คุณดอก สีทองระวังนรกจะกินหัว ขอบใจปากแม่สามากๆนะ ที่ทำให้ลุงพลสบายยังยังไม่รู้ตัวอีกนะเนี่ย อัตตาตัวตนเธอเพ่งโทษแต่คนอื่นจนลืมดูตัวเอง เอฟ ซี ลุงพลขอขอบน้ำใจเธอมากนะ ที่เธอสงสัยลุงพล จนทำให้ลุงพลมีชื่อเสียงเงินทองขนาดนี้ เธออย่าเพิ่งรีบนะสาดูความเจริญของลุงไปเรื่อยๆ อย่างทรมานจิตใจตัวเองเหตุเพราะคำสาบานของลุงพลในวันนั้นไงสา ลุงพลถึงมีวันนี้ เราอยากให้สาเข้าวัด ฟังเทศน์ฟังธรรมบ้างนะ จิตใจจะได้สูงขึ้น จิตที่มีแต่ความอิจฉาริษยามันจะหนัก ของหนักย่อมตกลงสู่ที่ต่ำ คือนรกไง เข้าใจบ่สา ดังทุกคนนั่นแหละ สาวิตรี แต่ดังคนละดัง สมน้ำหน้าสาวิตรีจ้าแรกๆปาก สอดสอดตอนนี้เงียบเลย คดีน้องชมพู่ ชาวเน็ตจับพิรุธรถไถพ่อน้องชมพู่ หลังเจอรอยน็อตตามตัว ล่าสุดทีมข่าวได้สำรวจรถไถของพ่ออนามัย พบว่ารถไม่มีน็อตดังกล่าวที่บริเวณข้างพักเท้า เนื่องจากได้มีการถอดแผ่นเหล็กบริเวณที่พักเท้าออก และไม่มีน็อตโผล่ออกมาอย่างที่โลกออนไลน์ได้ตั้งข้อสังเกต โดยทีมข่าวได้จำลองขึ้นไปนั่งบนรถไถ และพบลักษณะน็อตที่คล้ายกับที่มีการตั้งข้อสังเกตอยู่บริเวณหลังพนักพิงของเบาะรถ ซึ่งทีมข่าวลองวัดน็อตทั้งสองตัวพบว่าน็อตมีระยะห่างกันประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ส่วนบริเวณหลังพนักพิงมีความยาว หกสิบ เซนติเมตร ความกว้างประมาณ สิบ เซนติเมตร ซึ่งทีมข่าวพบว่าเป็นช่องที่พอดีกับขวดน้ำขนาด หนึ่ง ลิตร แต่ไม่สามารถที่จะซุกซ่อนเด็กที่มีตัวใหญ่กว่าได้ ทีมข่าวได้จำลองขึ้นไปนั่งบนรถไถของนายอนามัยวงศรีชา พ่อของน้องชมพู่ รุ่นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ซึ่งจากการจำลองได้ให้ทีมข่าวขึ้นไปนั่งบนรถไถ และนำกระสอบตั้งไว้ที่บริเวณที่พักเท้า และใช้ผ้าคลุมเอาไว้ พบว่าสามารถตั้งไว้ได้ แต่จะมองเห็นได้ชัดเจนและสร้างความลำบากต่อการขับรถไถ ต่อมาทีมข่าวได้ขอความร่วมมือจากคนในหมู่บ้านให้นำเด็กหญิง วัยห้าขวบขึ้นไปนั่งบนรถไถโดยมีผู้ปกครองของเด็กอยู่ข้างๆด้วย ซึ่งได้จำลองให้เด็กขึ้นไปนั่งอยู่บนที่พักเท้ารถไถพบว่าเด็กสามารถนั่งได้ แต่จะเกิดอุปสรรคในการขับรถไถเพราะเด็กจะนั่งขวางบริเวณคลัตช์และคันเร่งของรถไถ จากกลุ่มออยศรีและผองเผือกเฟรนส์ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ว่า หากติดตามข่าวช่อง หนึ่งจะเห็นได้ชัดว่าแรกๆโจมตีลุงพลมาก แรกๆดูผมก็ รู้ไม่ชอบ ส่วนตัวไม่ชอบมานานแล้วเลยอคติ แต่พอติดตามนานๆไป มันไม่ใช่นะ ผมเริ่มเห็นการรายงานข่าวแบบขยี้ โดยคุณพอจะขยี้ทุกประเด็นที่มีในข่าวไม่ว่าข่าวไหนก็ตาม หากวันไหนมีประเด็นใครที่เล่นได้ ก็จะขยี้ประเด็นนั้นแบบสุดติ่ง ขยี้โดยไม่เสริมเติมแต่งในข้อมูลข่าว และในข่าวน้องชมพู่มีแต่ประเด็นลุงที่มีมาตลอด คุณพอก็ขยี้ ขยี้จนลุงพลข่าวซะงั้น และเข้าใจว่าทำไมไม่เล่นประเด็นแม่ เพราะเขาฟ้องจุดนี้ไง ผมเลยเห็นความต่างระหว่างแม่และลุงพล คนผิดมันกลัวการโดนด่าว่าผิดเสมอ และช่อง ทร น้ำเสียงฟังดูเป็นกลางกับข่าวทุกข่าว แต่ผมไม่เห็นหลายข้อที่ออกข่าวในคดีน้องชมพู่ ในน้ำเสียงที่ดูเป็นกลางแต่เนื้อหาของข่าวช่วงนี้เหมือนบิดเบือน สร้างประเด็นโมเมขึ้นมาแบบนิ่มๆ ข้อมูลหลายอย่างเห็นได้ชัดว่าเหมือนบิดเบือนยังไงก็ไม่รู้ หลังๆผมรู้สึกไม่ชอบเอาซะงั้น มาวันนี้ทุกคนคงเห็นเหมือนกันว่า ช่องอมรอ่านข่าวยังไงก็สนุก และบุคลากรของช่องนี้ผมว่าเขาเหมาะสมที่จะได้เป็นเบอร์หนึ่งในการนำเสนอข่าวของยุคนี้แล้วนะ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ใช่ค่ะ ช่องนี้ขยี้ทุกข่าวจริงๆ ยังไงก็รักอมรค่ะ ต่างกับทรเมื่อเดือนก่อนเชิญพ่อ กับแม่สาไปออกรายการใส่ร้ายลุงพลเหยียบลุงพลซะจมดินทั้งๆที่ลุงอยู่ในสถานะผู้บริสุทธิ์อยู่ จรรยาบรรณของช่องทรไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว หนักกว่าช่องอมรเยอะเลยนะ อยากให้ลุงพลฟ้องช่องทรหลายๆล้านเลย เพราะทำให้เสื่อมเสีย ตอนนี้คลิปที่พ่อแม่ไปออกก็ยังอยู่ใน YouTube ลุงพลน่าจะฟ้องให้เข็ดเลยเนาะ ลุงใจดีเกินไป ปล่อยให้เขารังแกอยู่ฝ่ายเดียวเลย เห็นด้วยค่ะ แรกๆก็ไม่ค่อยชอบคุณพอเลยนะ ที่ฟาดแต่ลุง ฟาดหนักๆ ลุงแกบริสุทธิ์แกไม่กลัว แกได้พิสูจน์ตัวเอง เรียกได้ว่าถูกซักจนขาวสะอาด เคลียร์ทุกประเด็น เลยทำให้ทุกคนที่ตามข่าวแต่แรกเห็นใจสงสารลุงพล ที่ถูกญาติตัวเองใส่ร้าย ชอบดูคุณพ่ออ่านข่าวได้เข้าใจง่ายมีภาพประกอบทิ้งท้ายไว้วันละนิดละหน่อยน่าติดตามจริงๆค่ะ เราเห็นเหมือนคุณค่ะ เหมือนตอนที่คนด่าว่าคุณพ่อเอาแต่จะไล่ไทม์ไลน์ลุง ขยี้ซะจะให้ลุงผิดให้ได้ แต่เรากลับมองว่าคุณพ่อขยี้ช่วยลุง เช่น เรื่องเน้นเวลาเจ็ดนาทีที่หายไปคือพยายามขยี้เพื่อให้หายสงสัย เราก็อธิบายไม่ค่อยเป็นแต่ที่เรารู้ข่าว เรารู้สึกอย่างนั้นค่ะ จริงค่ะ เราก็รู้สึกเหมือนกัน ทีแรกเราไม่ชอบอมรเลยแต่หลังๆมา เราพอจะรู้อะไรมาก็เลยไม่ชอบ อีกช่องหนึ่งมาซะงั้น อ่านข่าวบิดเบือน บางครั้งลุงไม่ได้พูดก็หาว่าลุงพูดซะงั้น ข่าวเถื่อนมาก ไม่น่าไว้วางใจอย่างมากช่องนี้ เห็นเหมือนทุกคนด้วยทุกประการ เพิ่มเติมคือ นักข่าวทรสองท่านนั้นทั้งหญิงและชายหลังๆมา จะแซะและพูดจาเชิงชี้นำตลอด ทุกคำทุกครั้งที่จะอ่านเรื่องลุงไม่แปลกใจเลยจริงๆ เป็นกันทั้งกอง ตั้งแต่ภาคสนามยันสตูดิโอ แบ็คใหญ่ว่างั้นเหอะ เลยคิดว่าจะทำอะไรใครก็ได้เสมอไปหรอ บาปกรรมอาจจะไม่ตกถึงตัวพวกคุณแต่รอเถอะ มันตกถึงครอบครัวถึงลูกพวกคุณอย่างแน่นอน จากกลุ่มออยศิลป์ผองเผือกเฟรนส์ ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เสียความรู้สึกกับนักข่าวช่องหนึ่งมาก เราไม่ได้เข้าข้างไอซ์นะ แต่จรรยาบรรณนักข่าวเหมือนกันไม่น่าจะแทงข้างหลังกัน กำลังชอบคุณอยู่แล้วเชียวแต่พอเห็นตัวตนในวันนี้บอกได้คำเดียวว่าเสียความรู้สึก เขาสนิทกับลุงพลก็ไม่แปลก เหมือนกับที่คุณสนิทกับแม่ไง แปลกตรงไหน ก่อนจะเตือนคนอื่นเรื่องจรรยาบรรณ ควรจะเตือนตัวเองด้วยนะ ไอซ์จบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะ รู้หรือยัง สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนัก เจ็ดสิบ ได้หมดนะไอซ์อะ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ต้องระวังมีคนแบบนี้ยิ่งถ้ามีพวกในพื้นที่ด้วยน่ากลัวมากๆ คงจะอิจฉาพวกของที่ไม่ได้มาคลุกคลีกับบ้านลุงพล เฝ้าแต่บ้านอีกหลังแน่ๆ ที่สำคัญน้องไอซ์จิตใจดีเสมอต้นเสมอปลาย คนขอถ่ายรูปไม่เคยเหวี่ยงวีน น้องไอซ์อยู่นิ่งๆเฉยๆก็มีแต่คนรัก ตอนนี้ไอซ์ก็แทบไม่ได้นำเสนอข่าวน้องชมพู่เพราะ ช่อง สามสิบสี่ เขามีนักข่าวท่านอื่นๆอีก การที่ไอซ์ไปงานออกงานมันก็ไม่เกี่ยวกับรูปคดีเลยนะ แล้วจะมาว่าจรรยาบรรณสื่อเพื่ออะไร งง ถ้าจะบอกว่าช่อง สามสิบสี่ เอียงไปทางลุงขอเถียงเลย ที่ผ่านมาคนก็บ่น ช่อง สามสิบสี่ เยอะมากเหมือนกัน พอหลายๆครั้งก็ออกข่าวเหมือนเข้าข้างสาวิตรีมากเกินไปเสียด้วยซ้ำ ปลอไม่ใช่แฟนคลับช่อง สามสิบสี่ นะ เพราะดูสลับกันทั้งสองช่อง แต่มาวันนี้ไม่อยากดู ช่อง สามสิบสอง แล้วล่ะ ถึงน้องไอซ์เขาจะอยู่ไหนเขาก็ดังอยู่ดีอะค่ะ คนจะดังทำยังไงก็ดังค่ะ คนจิตใจดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ขี้อิจฉาออกนอกหน้าเลยนะเนี่ย โมโหหนักมาก จะเลิกดูช่องสีเขียวแล้วค่ะ จริงค่ะ ตอนที่เห็นวันที่เขาสัมภาษณ์น้องไอซ์กับวันที่เห็นเขารำกับชาวบ้าน เรายังชมใน ยูทูบ อยู่เลยนะ ว่านอรอน่ารัก อัธยาศัยดี นึกไม่ถึงเลยว่านิสัยที่แท้จริงจะขี้อิจฉาขนาดนี้ เสียความรู้สึกจริงๆ ถึงว่าสนิทกับสวีทตี้เพราะเหมือนกันนี่เอง จริงเหรอคะ นอรอคนไหนคะ อยากรู้ค่ะตกข่าว ขอดูหน้านักข่าวตอแหลชัดๆหน่อยค่ะ มันเลียอยู่ที่กกอกหรือคะ ไม่คุ้นหน้ามันจริงๆนะเนี่ย นักข่าวมีแม่ที่กกอกรักนะแม่จ๋าพะนะ นี่เรียก ว่าลำเอียงหรือเปล่า ถึงว่าตอนนั้นมีข่าวว่านักข่าวสองช่องไม่ลงรอยกัน ตอนแรกคนก็เข้าใจ ว่าเป็นคุณติกับน้องไอซ์ คุณติกับน้องไอซ์บอกว่าเข้าใจกันดียังแซวๆกันอยู่เลย ที่แท้มันก็คือคนนี้นี่เอง และคนนี้แหละที่ให้การกับตำรวจตอนเจ้าหน้าที่ให้ลุงแบกเป้ขึ้นเขาแล้วถามลุงว่าหนักไหมลุง เขาบอกลุงพลตอบว่าแบกน้องชมพู่เบากว่า หมอปลาบอกลุงพลหากลุงพลพูดจริงจะพาไปมอบตัวเลย หมอปลาลงคลิปด่าไปรอบนึงแล้วตอแหล หมอปลาด่าเลยนะ อย่าให้มันลอยหน้าคนอิจฉาคนแทงข้างหลังคนอื่น คนแบบนี้เป็นภัยสุดๆ ก็มันไม่ดังไม่มีคนชอบแบบไอซ์ก็เลยไร้จรรยาบรรณเลิกดูช่องเขียวนานแล้ว คุณไอซ์เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา คุณติช่องเขียว เขาก็ไม่เคยว่าอะไรคุณไอซ์เลย แต่นักข่าวคนนี้อยู่ช่องเดียวกับคุณติ ทำไมไม่ลองถามข้อมูลคุณติก่อน เพราะคุณติกับคุณไอซ์มาทำข่าวน้องตั้งแต่วันแรกๆ และอยู่ในพื้นที่ตั้งร้อยกว่าวันแล้ว คุณไอซ์ดูเป็นคนหนุ่มที่น่ารักอบอุ่นเป็นมิตรกับทุกคน ใครอยู่ใกล้ก็จะรักคุณไอซ์ทุกคน คงอิจฉาไอซ์ละมั้งในเมื่อไอซ์เขาหล่อกว่าดังกว่าอ่ะ ใช่ๆ หล่อกว่าเห็นๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใด หล่อและบุคลิกดีมารยาทเยี่ยม มนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศ เข้ากับใครก็ได้ทุกระดับ ชาวบ้านชาวช่องเขาถึงได้รักและอยากจะอยู่ใกล้ๆ คนที่อิจฉาน้องไอซ์น่ะ คนไม่รักคุณเหมือนที่เขารักน้องไอซ์น่ะถามหน่อย คุณมีดีอะไรที่จะให้คนเขารัก